ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่อง AHi Channel กรักเป็นประจำทุกวันเจอหน้ากันหยิบแต่ล้านเมื่อวานมีแบแสนแตก วันนี้แบล้านแล้วกัน <laughs> แบล้านแบล้าน อ้าวกลับมาเหมือนเดิมนะแบ รับล้านวันนี้นะครับมีแบมีแบ <laughs> นะครับก็ อ้าวนี่คือช่อง AHi Channel คือรักนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จตุรงค์โชคไปจรงค์ธาตุมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเป็นประจำนั่นแหละมาแนะนำตั้งหวยถูกดูดวงให้เป็นประโยชน์ของเราเลยส่องดาวเอ็ดเป็นสติกันเลยจริงๆเมื่อคืนนี้ก็เข้าไปพูดคุยใน ยี่สิบสี่ เอ็ม ดี โฟร์ ยู นะก็ถือว่าเป็นการพูดคุยกันนะก็มันก็ตรงนู้นมาตรงนี้มาตรงนี้มานะก็ให้ท่านได้รับรู้ในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างเรียนรู้กันไปด้วยส่วนหนึ่งนะแล้วก็ลาวนี่โอ้โหเสด็จญาติจริงๆนะเมื่อวานนี้บอกแล้วนะเสด็จญาติจริงๆ pattern นี้นี่ถือว่าใช้กับลาวใช้กับรัฐบาลไทยนี่ผมว่าสุดยอดมากนะใครอยากจะรู้ pattern นี้แบบลึกซึ้งนะ เต็มๆนะผมจะไปสัมมนาออนไลน์ประมาณสามชั่วโมงนะเอาสามชั่วโมงเลยเต็มๆเลยให้ท่านได้ประเภทแบบคืออ่ะหนึ่งชั่วโมงมีพักแล้วก็ต่อชั่วโมงที่สองพักแล้วก็ต่อชั่วโมงที่สามมีพักนะเพราะฉะนั้นเราก็เป็น pattern สามชั่วโมงเลยนะวันจันทร์นะวันจันทร์ก็เราจะเริ่มต้นที่สัมมนาออนไลน์กันที่ประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆนิดๆนะแล้วก็วันจันทร์เราจะไปพูดถึง pattern ลาวอีกด้วยเช่นเดียวกันนะจะมีเวลานิดหนึ่งนะจะมีเวลานิดหนึ่งเพราะเมื่อคืนนี้เราไปหนึ่งชั่วโมงนั้นน้อยไปแล้วผมก็จะเอาในเรื่องราวต่างๆตัวสถิติตัวอะไรต่างๆไปให้ท่านดูไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลไทยวันที่สิบหกมิถุนายนด้วยเมื่อวานนี้ก็ดูไปส่วนหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่ามันยังไม่สะเด็ดน้ำ นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปวันที่วันจันทร์อ่ะวันจันทร์ที่เก้านะอันนั้นเราจะให้มันเสด็จเลยผมจะทำข้อมูลอะไรต่างๆนานาไปให้ท่านแบบเสด็จญาติเลยนะเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถที่เข้าไปสัมมนาออนไลน์ได้นี่จำกัดนิดหนึ่งนะเราก็จะรับได้อยู่ประมาณสามสิบหกท่านนะหรือสามสิบหกหรือสี่สิบเอ็ดท่านหรือสามสิบหกท่านอยู่ที่ประมาณนี้แหละนะไม่เกินนะเพราะฉะนั้นต้องท่านต้องแจ้งความประสงค์ไปด่วนด้วยนะการแจ้งความประสงค์ไปแล้วแต่ท่านสะดวกท่านจะแจ้งตาม สบายก็ไม่มีปัญหาอะไรขอให้แจ้งไปแล้วผมจะได้ลงชื่อท่านไว้นะไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องอะไรต่างๆไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายแจ้งความประสงค์ไปเท่านั้นแหละนะหรือว่าถ้าแจ้งความประสงค์แบบสนับสนุนช่องรายการท่านก็แจ้งไปแล้วท่านก็อ่าก็เป็นสิทธิ์นะเป็นสิทธิ์ถ้าหากว่าท่านแจ้งความประสงค์แบบสนับสนุนช่องรายการท่านก็จะได้สิทธิ์ก่อนอันนี้ต้องขอสงวนสิทธิ์ให้ท่านที่แจ้งท่านที่สนับสนุนช่องรายการนะส่วนท่านใดที่แจ้งไปธรรมดาก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ามันไม่เต็มท่านก็ได้เข้าแน่นอนชัดเจนอยู่แล้วนะอันนี้ก็คือขอให้ท่านเข้าใจแบบนี้แล้วไม่ต้องไปกังวล ท่านแจ้งไปเหอะบางทีคนก็ไม่ได้ตรงเต็มอะไรหรอกนะท่านแจ้งไปไว้ก่อนนะส่วนอื่นว่าทีหลังแจ้งไปไว้ก่อนเอาสิทธิ์เอาสิทธิ์ในการแจ้งไว้ก่อนไงนะเอาสิทธิ์ตามที่ท่านแจ้งไว้ก่อนท่านแจ้งวันนี้ท่านก็ได้สิทธิ์วันนี้นะแจ้งพรุ่งนี้ผมจำว่าถ้าวันนี้มันเต็มพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เลยนะอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นต้องแจ้งสิทธิ์ไว้ก่อนอันนี้บอกกล่าวท่านรับรู้ตรงนี้นะครับอันนี้ให้เข้าใจตามระบบนี้เลยอาจารย์ทำไมต้องฟังบ่อยก็แล้วแต่ท่านไงท่านไม่ฟังก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมก็มีหน้าที่ในการที่จะไปวิเคราะห์ให้ท่านได้รับรู้ให้ท่านได้รับฟังอ่ะท่านไม่ฟังผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วถูกไหมล่ะเออก็เป็นสิทธิ์ของท่านก็ให้สิทธิ์ <laughs> โอ้ยเนาะอ้าวจัดไปตามนั้นว่าไปตอนนี้วันจันทร์นะครับวันจันทร์ใครจองสิทธิ์วันนี้ก็ถือว่าดีดีมากๆหน่อยจะได้ไม่เต็มนะสี่สิบหกท่านนะเต็มนะเราลืมไปเล่นไปแล้วก็อยู่ในช่องของเขาก็สิบสี่ สิบห้าท่านเลยนะอันนั้นเขามีสิทธิ์อยู่แล้วนะตรงนั้นเขามีสิทธิ์อยู่แล้วแต่ว่าในในในตรงนั้นท่านก็แจ้งด้วยนะในช่องในกลุ่มก็ต้องแจ้งด้วยอย่าลืมแจ้งนะถ้าเกิดว่าในกลุ่มไม่แจ้งเลยเนี่ยผมถือว่ากลุ่มสละสิทธิ์นะต้องเป็นอย่างนั้นไปนะครับในกลุ่มต้องแจ้งด้วยนะครับในกลุ่มต้องแจ้งด้วยให้หัวหน้ากลุ่มมาแจ้งด้วยถ้าไม่แจ้งถือว่ากลุ่มนั้นสละสิทธิ์นะท่านก็ไปแจ้งเป็นส่วนตัวไปอย่างนี้ก็ว่ากันไปตามนั้นนะอ่าพอถือว่าถ้าในกลุ่มเนี่ยเขาเยอะเลยนะในกลุ่มนี้เขาไปครึ่งหนึ่งเลยนะจากสี่สิบท่านสามสิบท่านในกลุ่มเขาไปครึ่งหนึ่งเลยนะเพราะนั้นท่านอยู่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็พยายามอย่าชะล่าใจแจ้งไปก่อนถ้าแจ้งแบบสนับสนุนสนับสนุนช่องรายการก็ท่านก็ สามารถได้สิทธิพิเศษนั้นทันทีนะอันนี้ทันทีนะสนับสนุนช่องรายการก็จัดไปตามนั้นนะ ธนาคารก็ธนาคาร Government Saving Bank อ่ะคือธนาคารออมสินนั่นแหละนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สอง สี่ หก เพราะว่า pattern เราภาษาอังกฤษทั้งนั้นนะผมก็เลยพูดภาษาอังกฤษหน่อย Government Saving Bank <laughs> ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สอง สี่ หก เดี๋ยวก็มา สอง สี่ หก เดี๋ยวก็มา <laughs> อ้าวจัดเต็มไปตามนั้นอ้าววันนี้วันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์สบายสบายไม่ต้องไปเคร่งเครียดซีเรียสอะไรขอบคุณครีมน้ำมันมาบายูนะทำให้หน้าเด้งดึงแล้วก็สบู่สูตรพิเศษหน้าใสปิ๊งปิ๊งสั่งพี่พรไปนะส่วนท่านใดที่อยากจะเรียนรู้ศึกษาให้ลึกซึ้งมากมายท่านก็สามารถเรียนรู้ได้จากการสมัครเรียน เป็นภาคส่วนตัวไปแล้วก็หรือท่านจะ มีหนังสือไว้ก็ได้นะหนังสือรอนิดหนึ่งนะฮะรอนิดหนึ่งในเรียบเรียง สุดชีวิตละ <laughs> เรียบเรียงไอ้แบบเอาแบบสุดความรู้เลยอ่ะสุดความรู้เลยนะเรียบเรียงสุดความรู้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวท่านได้ของดีแน่นอนนะแต่จัดใจเย็นๆนิดหนึ่งนะสมกับการรอคอย <laughs> ไม่มีอะไรทรมานเท่ากับการรอคอยแต่การรอคอยอะไรที่มันแบบสุดยอดนี่ก็น่าจะรอคอยนะผมเห็นสมัยก่อนที่ไปซื้อเคฟใช่ไหมตรงไอ้ลาดพร้าวอ่ะอ่าเคฟยายอะไรอ่ะ ยายเนื่องยายเฟื่องอะไรสักอย่างอ่ะตรงตรงนั้นอ่ะลาดพร้าวสี่สิบเอ็ดสักอย่างหนึ่งนั่นแหละโอ้โห ไปคอยตั้งแต่ กี่โมงอ่ะสิบโมงนะเผื่อจะได้กินเนี่ยตีสามนะอร่อยแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไปคอยตีตีสิบโมงเช้าได้กินตีสามนะใครไม่มีความอดทนก็กลับบ้านไปก่อนนะกลับบ้านไปเขาก็ไม่ได้ง้อนะก็มีคนมาต่อคิวต่อมีคนมาต่อคิวต่อนะเออยาย อะไรสักอย่างหนึ่งแหละครับเนี่ยสุดยอดมากๆเนี่ยโอ้โหเข้าคิวยาวจริงๆผมก็เคยไปเข้าคิวกับเขานะ <laughs> เข้าคิวตั้งแต่อ่ากี่โมงอ่าอ่าแต่ถ้าเกิดไปเข้าคิวช้าเนี่ยมันก็ถือว่า อันก็ไม่ได้สิทธิ์นะครับอ่าแล้วก็ไม่ได้สิทธิ์อะไรเลยนะตามนั้นไปเลยนะว่าไปตามนั้นเลยอ่ะก็ว่าไปตามนี้นะโทรศัพท์เข้ามาก็ตุ้งตุ้งตุ้งแต่ว่าผมไม่รับนะอันนี้เสียงมันสัญญาณมันจะอันนั้นท่านไปหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับอ่าอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งไปหน่อยแล้วกันอัดคลิปอยู่ครับอ่าอัดคลิปอยู่ครับอัดคลิปอยู่เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับอาจารย์ นะผมอัดคลิปอยู่แป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมอัดคลิปอยู่ครับเดี๋ยวผมโทรกลับครับเดี๋ยวผมโทรกลับครับอาจารย์ผมอัดคลิปอยู่ครับ
บอกโชค ฮัลโหล
ครับผม
ฮัลโหล
จ้าเดี๋ยวผมอัดคลิปอยู่อาจารย์เดี๋ยวผมโทรกลับครับ
อ๋อ
จ้าจ้าจ้า ครับผมครับครับ <laughs> อ้าวจัดไปตามแล้วละกันพอดีมาจังหวะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาคลิปก็มา <laughs> ไปเปิดดูคลิปคืออะไรคลิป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  <laughs> เอาจับยามพิสดารหน่อยดิคลิปคลิปคลิป <laughs> คลิปไว้คลิปไว้ เออถ้าพูดถึงคลิปนี่ต้องเป็นอ่าคนที่เป็นอ่าอะไรนะ อิสลามนิกชนนะเขาจะทำคลิปแบบเป็นพิธีแบบศักดิ์สิทธิ์เขาอีกเหมือนกันนะการคลิปเนี่ยอ่าท่านไปดูหน่อยว่าเขาทำยังไงอะไรยังไงเนาะอ๋อน่ะมาแน่ๆล่ะมาแน่ๆเลย <laughs> เอาจัดไปว่าไปตามนั้นเอากลับมาดูวันนี้เลยนะวันนี้ผมขออนุญาตนะเอาแพทเทิร์นอันทุกหลายทั้งปวงมาตรงนี้เลยนะครับก็ท่านจะได้เห็นเห็นตามนั้นอ่ะกลับมาดูวันนี้เลยครับก็นี่คือของฮานอยฮอนสปาดานังอยู่แล้ววันนี้พ่อไปสบายๆนะครับ ก็เรียกว่าเราสบายๆแต่วันเสาร์มันวันสบายๆท่านอย่าไปเคร่งเครียดอย่าไปซีเรียสกับเรื่องตัวลงตัวเลขอะไรมากมายอย่าไปเคร่งเครียดกับเรื่องอื่นแต่ว่าท่านก็สามารถที่จะจองรับสิทธิ์ได้นะวันจันทร์นะวันจันทร์นะผมรับแค่ประมาณสักสามสิบหกท่านเอาสามสิบหกท่านเลยกันเนาะใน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 กลุ่มเขาก็เยอะอยู่แล้วนะในกลุ่มเขาก็ไปประมาณเกือบยี่สิบกว่าเลยนะในกลุ่มอ่ะไม่ใช่ธรรมดานะแต่ว่าในกลุ่มนั้นเขาก็มีสิบสี่แล้วในกลุ่มนั้นเขาก็มีเท่าไหร่ยี่สิบเก้ารวมไปแล้วโอ้โห สิบสี่ยี่สิบเก้าแต่ในในยี่สิบเก้าก็จะมีชนชนกันอยู่เพราะฉะนั้นก็เอาถ้ายี่สิบเก้าแหละแต่ว่าในกลุ่มยี่สิบเก้าท่านแจ้งด้วยนะท่านจะเข้าอ่ะถ้าไม่แจ้งถือว่าสละสิทธิ์นะในกลุ่มสิบสี่ก็เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าท่านจะแจ้งเขาแจ้งหน่อยถ้าท่านไม่แจ้งถือว่าสละสิทธิ์นะเราจะได้สิทธิ์คนอื่นไปตามนั้นนะครับถ้าท่านแจ้งมาก็โอเคไม่เป็นไรนะรีบแจ้งนะครับเดี๋ยวมันเต็มนะอันนี้มันเต็มนะครับมันเต็มได้นะครับเพราะว่าที่ฟังเขาเต็มนะครับเพราะว่าผม อ่า limit ไว้ที่ประมาณสักสี่สิบอ่าสี่สิบเก้าท่านอะ limit ไว้ประมาณนั้นสี่สิบเก้าท่านแต่ผมรับไม่ถึงนั้นรับแค่สามสิบหกแต่ก็เด้งไปได้ถึงสี่สิบเก้าไงประมาณนั้นนะก็ไปได้อีกประมาณสักสามสิบหกก็ไปได้อีกประมาณสักสิบสามท่านนะประมาณนั้นเองนะเพราะฉะนั้นก็แต่ว่า limit ไว้ที่สามสิบหกไว้ก่อนนะครับนะวันจันทร์นะวันจันทร์นะสุดยอดมากใครเข้าวันจันทร์เนี่ยไม่พลาดแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนได้รู้อะไรมากมายอย่างเมื่อคืนนี้ท่านเข้าไปนี่โอ้โหได้ความรู้มหาศาลไหมล่ะเป็นไงล่ะสี่มาเต็มเต็มเลยไหมเออเต็มเต็มเลยนะครับ อืมแต่ผมไปจัดสี่หกก็สี่หนึ่งในสี่หนึ่งก็สี่หกคู่กันนะสี่หนึ่งกับสี่หกคู่กันจำไว้หนึ่งกับหกมันคู่กันครับตั้งกันมาได้อ้าว relate ของวันนี้คือหกแปดเจ็ดแต่สาย merge เราไม่เจอนะครับพอสาย merge เราไม่เจอถ้าก็เจอเจ็ดตรง แอล ดี ใช่ไหมล่ะถ้าเจอเจ็ดตรง แอล ดี เนี่ยแล้วก็จะเจอแก้อ่าจะเจอ แอล ดี เนี่ยเจอเจอเจ็ดนะเจอเจ็ดตรงเนี้ยตัวเนี่ยอ่า พี ดับเบิลยู เอส สามห้าเจ็ดแล้วก็เจอเจ็ดไงถ้าเจ็ดไม่มาก็มีอะไรครับมีสามแปด สามหก ห้าแปด ห้าหกแค่นั้นเองถ้าเกิดเจ็ดตัวนี้มาถ้าเอาสี่เจ็ด เก้าเจ็ดแค่นั้นเองหรือว่าถ้าเจ็ดไม่มาก็เหมือนกันสี่แปด สี่หก เก้าแปด เก้าหกเหมือนกันเนี่ยก็สลับไปสลับมาอยู่แค่นี้แหละครับนั่นคือวิธีการนะนั่นคือวิธีการนี่คือสายรีเลย์เราดูรีเลย์มันเจอหกครับพอรีเลย์เจอหกปุ๊บก็จัดไปดิครับเนี่ยก็จัดไปเลยเจอหกก็หก หก สาม หก ห้า หก เจ็ดอย่างนี้ก็ได้เจอหกอ่ะหรือจะสี่ หก เก้า หกนี้ก็ได้นะมันรีเลย์นะครับนะมันเป็นรีเลย์กันมีโอกาสมาสูงอยู่แล้วนะ แอล ดี นี่สำคัญมากๆเมื่อวาน แอล ดี ลงราวเต็มๆนะ แอล ดี เนี่ยผมถือว่าเป็นเลขที่สำคัญมากท่านใดที่เรียน แอล โอ ดี แอล โอ ดี ไปแล้วเอามาใช้นะครับโอ้มีคุณค่ามหาศาลมาก แอล ดี เนี่ยถ้าใครยังไม่เคยเรียนต้องสมัครเรียน แอล ดี นะเดี๋ยววันจันทร์นี่แหละผมจะเอา แอล ดี ไปพูดให้ทีหนึ่งนะไปพูดให้ฟังท่านอีกทีถ้าอยากได้ แอล ดี ว่าเอามายังไงไปยังไงวิธีการทางโหราศาสตร์ทำยังไงเราจึงได้ แอล ดี นะอ่าท่านก็ท่านก็ไปตรงนั้นนักโหราศาสตร์ทั้งหลายก็ท่านไปค้นเถอะ แอล ดี แบบผมก็หายากอยู่เหมือนกันเพราะผมใส่โค้ดไงใส่โค้ดไงแต่ท่านท่านรู้วิธีหาแต่โอ้โอ้โอ้อย่างนี้เองเหรอ แอล ดี ของเองเป็นอย่างนี้เองเหรอ <laughs> แล้วเราใส่โค้ดไว้ครับเราใส่โค้ดไว้เพราะฉะนั้นท่านต้องแก้โค้ดแก้ตากลของเราตรงนี้ให้ได้แล้วจะได้แต่ว่านักโหราศาสตร์รู้อยู่แล้วครับโดยปกติทั่วไปแต่ว่าผมใช้ แอล ดี นะจัดไปตามนั้นอ้าวไปดูสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบของฮานอยสปาดานัง นะเนี่ยอ่าก็ไม่มีอะไรครับอ่าหนึ่งกับศูนย์วันนี้นะเป็น โอ เอส หรือ ดี เอ็ม วาย อ่าแล้วก็ตัว ดี เจ อาร์ คือสี่กับสามตัวนี้คือสี่กับเก้าทำให้เราได้ตังค์เจอสี่ครับเจอสี่ก็ไม่มีอะไรสี่หนึ่งสี่ศูนย์อยู่แค่นี้เองถ้าเขาจะมานะก็สี่หนึ่งสี่ศูนย์ครับถ้าจัดตามนี้นะสี่หนึ่งสี่ศูนย์ถ้าเกิดว่ามาตามระบบก็ไม่มีอะไรเก้าสามสี่สอง เก้าสองสี่สามอยู่แค่นี้ครับเนี่ยแค่นี้ก็ตามระบบเพราะว่าอ่า เค เอ็น มันสี่กับเก้าแล้ว อาร์ เอส มันสามกับสองแล้วก็จะมาจับกันเลยครับก็สี่สามสี่สอง เก้าสามเก้าสองอยู่แค่นี้ครับก็จับกันอยู่แค่นี้พอสี่สามสี่สองถ้าดูสี่เอาเจอสี่เราก็เน้นสี่ดิครับอ่าสี่สอง สี่สามเนี่ยพอเน้นสี่เสร็จก็เอาศูนย์กับหนึ่งมายิงสิศูนย์สี่สามนะศูนย์สี่สอง หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่ สี่ สองเนี่ยก็ได้ท่านก็ได้สามตัวแหละเห็นไหมง่ายๆนะของเราไม่มี pattern อะไรที่ยากเย็นเลยนะสำหรับท่านที่เรียนรู้ไปแล้วอ้าวนี่สายหวานยาวได้ตังค์ทุกวันไม่มีปัญหาครับแต่มันเยอะหน่อยนะแต่การเยอะตรงนี้ถ้าหากว่าท่านมีความรู้ท่านจะดึงออกได้ท่านดึงมาได้ท่านดึงมาได้นะสายหวานยาวนะตามนี้นะอ้าวเดี๋ยวผมเอาสายเจาะให้ท่านเลยนะเอาสายเจาะเอาผมเอาสายหวานสั้นให้ท่านดูก็ได้อันนี้คือหวานยาวนะหวานยาวท่านได้ตังค์แน่นอนไม่เสี่ยงครับแต่หวานสั้นท่านต้องเสี่ยงนิดหน่อยนะเนี่ยมันต้องเสี่ยงครับเพราะว่ากลุ่มเลขเขาจะอยู่ที่ประมาณนี้สายหวานสั้นเนี่ยนะกลุ่มเลขเขาจะอยู่ประมาณนี้อันนี้คัดมาให้เด่นๆนะอันนี้หวานสั้นนะหวานสั้น ท่านก็ดูแล้วกันก็นั่นแหละเมื่อหวานยาวเสร็จท่านมาดูหวานสั้นตัวไหนจะเน้นตัวไหนไม่เน้นก็ต้องจัดไปตามนั้นแล้วสี่กับสามเป็น ดี เจ อาร์ ท่านก็เจอสี่กับสามท่านก็เน้นไปดิถูกไหมง่ายๆหรือสี่กับเก้าทำไมเราได้ต่างท่านก็ได้สี่กับเก้าไปอยู่แล้วใช่ไหมเออลักษณะอย่างนี้แล้วท่านก็เอาศูนย์กับหนึ่งมายิงถ้ามันไม่มีนะท่านเอาศูนย์กับหนึ่งมายิงท่านก็ได้สามตัวแล้วอันนี้คือสายหวานสั้นนะสายหวานสั้นนะรอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะแต่ว่ามันสามารถวิ่งไปได้ สิบเจ็ด สิบแปด ได้นะสิบเจ็ดอ่าสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ได้นะสิบเจ็ด สิบเก้า ได้นะเพราะเนื่องจากว่าลัคนาเขาจะออกใกล้ๆเคียงกันราศีตุลกับราศีพิจิกเหมือนกันครับนะส่วน สิบแปด สิบเก้านี่อยู่พิจิกส่วนอ่าอ่าสิบเจ็ดนาฬิกาอยู่ที่ราศีตุลตัว แอล ดี อาจจะต่างกันไปเล็กน้อยแต่ใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกันผมก็เลยเอาไปเทอร์นี้มาให้ท่านดูอย่างเดียวเลยนะครับอันนี้สายวิเคราะห์จอดระบบไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับก็ เก้า สาม สี่ สอง เก้า สอง สี่ สามครับเหมือนกันเป็นปกตินะครับแล้วก็สี่กับสามเป็น ดี เจ อาร์ สี่กับเก้าทำอะไรได้ต่างก็ชนอยู่ที่สี่ถ้าท่านจัดชนอยู่ที่สี่ตรงนี้ถ้าก็สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ก็ได้นะหรือถ้าเอาจัดสี่ตรงที่ว่าผมว่าสายหวานสั้นผมก็วางไว้แค่มีแค่สี่ สองชุดเองครับจัดไปตามนั้นก็ได้จะมาตามนี้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะอ้าวสายอันนี้อันนี้อันนี้แก้ไขเรียบร้อยนะตรงเนี้ยแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วครับเมื่อเช้าผมส่งไปมันจะผิดอยู่นะครับผิดตรงสิบสองเบสนะผมแก้ไขแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับผมเอ๊ะวันนี้ทำไมเลขผมมันแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วมันผิดอ๋อนี่ถูกต้องละมีสมาชิกบอกอาจารย์ของอาจารย์ผิดอ่ะทำไมไม่ทักล่ะอ๋ออาจารย์อย่าทำดูว่าคนทำถูกหรือเปล่าปรากฏว่าทุกคนทำถูกอาจารย์ทำผิด <laughs> นี่คืออ่าอ่าสิบสองเบสนี่ถือว่าสุดยอดนะท่านจัดไปได้นะครับรู้เช้าได้เช้ารู้สายได้สายรู้บ่ายได้บ่ายนะครับรู้เย็นได้เย็นนะครับ รู้เช้าจะได้เปรียบกว่าคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าได้เรียนรู้สิบสองเบสไปถ้าก็รู้เช้าเช้านั้นก็ได้เปรียบกว่าคนอื่นอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับอ้าวได้แน่นอนอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะหลบผมนิดหนึ่งและท่านจะได้แคปไปอ่าท่านจะได้แคปไปนะอ้าวผมหลบให้นิดหนึ่งท่านจะได้แคปไปแบบเต็มเต็มจอนะเต็มจอหรือเปล่าไม่รู้ต้องขยายดูนิดหน่อยแล้วกันนะอะไรแวบๆอะไรข้างๆไม่เห็นก็ต้องว่าไปตามนั้นอ่ะจัดมาตามนี้นะอ้าวไปดู ไปดูเจาะนะผมเจาะไว้รอบ สิบแปดนาฬิกาเนี่ยสายเจาะนี่มันจะเหมือนกัน สิบเจ็ด สิบแปด เพราะว่าลัคนาออกราศีใกล้เคียงกันนะเพราะนั้นสายเจาะผมก็เลยเจาะไว้ สี่ สาม เก้า สาม สาม สอง ครับเจาะไว้ตามนี้นะอันนี้รอบ สิบแปดนาฬิกานะสามารถขยับได้ สิบเจ็ด ได้ สิบเก้า ได้นะครับอ่าก็นี่คือจัดไว้ตามนี้นี่คือสายเจาะเลยนะครับก็จะเจาะไว้ที่ สี่ สาม เก้า สาม สาม สอง หนึ่ง สาม สอง แล้วก็หนึ่ง สาม สี่ นะฮะอาจารย์จะบังเฮ็ดหยังล่ะขอแน่ขอแน่จะบังจะบังเอาบังโบเอาเดี๋ยวรอนิดนึงจะโบบังเอามาตามนี้จัดไป อ่าตามนี้นะ แอล ดี หกเจ็ดแปดนะ แอล ดี นี่หกเจ็ดแปดนะครับเจอหกเจ็ดแปดนะ แอล ดี เนี่ยถ้าหกเจ็ดแปดลักษณะอย่างเงี้ยท่านก็เอาหกเจ็ดแปดมาใส่ดิเพราะเราจับสี่สาม สามสอง เก้าสามได้ท่านก็หกเจ็ดแปดเอาตัวใดตัวหนึ่งมายิงดิถ้าเอาตัวใดตัวหนึ่งมายิงก็ได้นะครับตัวเนี้ยท่านชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นมายิงใส่นะเพราะว่าไม่ชนกันไงเพราะว่าไม่ชนกันในสี่เก้าทำให้เราได้ตังค์อยู่แล้วนะครับ สี่เก้าทำให้เราได้ตังค์อยู่แล้ว ดี เจ อาร์ ก็เจ็ดกับสี่อยู่แล้วใช่ไหมอ่าตามนั้นเลยก็เจอง่ายๆก็เจอสี่ครับงั้นเน้นสี่สาม สี่สองอ่ะไอเน้นสี่สามอ่ะถ้าเน้นสี่สามก็เจ็ดสี่สาม หกสี่สาม แปดสี่สามก็อยู่แค่นี้เองนะแต่ว่าในนี้ผมวางหนึ่งสามสี่กับหนึ่งสามสองนะแต่ว่าถ้าสี่สามก็เนี่ยสามสี่เนี่ยถ้าก็เจ็ดสามสี่ หกสามสี่ แปดสามสี่อย่างงี้ก็ได้นะครับอ่ะท่านก็จะได้สามตัวด้วยอันนี้คือฮานอยฮอนสปาดานังนะครับอ้าววันนี้ก็ผมก็เอารวมๆไว้ตรงนี้นะใน Executive Channel วันนี้ก็คือมันมันรวมกันอยู่แล้วผมก็เลยขออนุญาตสมาชิกทั้งหลายเอามาวางไว้ที่นี่ที่เดียวกันเลยนะท่านจะได้สบายใจด้วยนี่ถือว่าเป็น Executive Channel Executive Channel ผมจะวิเคราะห์ให้ตามรอบตามอะไรอยู่แล้วนะถือยอดเดี๋ยวผมกำลังปรับ Executive Channel เยอะเพื่อให้ความแม่นยำนี่แม่นขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็เลยจะปรับวิธีนิดหนึ่งนะปรับวิธีนิดหนึ่งแต่วันนี้ก็เลยเอามาให้ท่านดูตามนี้ก่อนนะส่วนท่านใดที่อยากสมัครเป็นสมาชิกใน Executive Channel ก็สามารถสมัครได้ถ้าไม่สมัครก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆดูจ้องๆไปตามนี่แหละเดี๋ยวมันก็มาบ้างเดี๋ยวก็มามามาบ้างตามนั่นแหละส่วนท่านใดที่อยากจะเข้าไปติดตามทาง ยี่สิบสี่ เอ็ม ดี โฟร์ ยู นะอันนั้นเป็นการไม่มีกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มที่ผมจะเรียกเข้าไปวิเคราะห์ตามลักษณะแล้วก็เคี่ยวเข็น เรื่องของความรู้เรื่องของอะไรต่างๆนานามาพูดคุยให้ท่านได้รับรู้ได้รับฟังกันนะเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ใน ยี่สิบสี่ เอ็ม ดี โฟร์ ยู นะส่วนท่านใดที่ สมัครไปจิบกาแฟเนี่ยก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะได้เข้าไปตรงทเวนตี้มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปฟังนะท่านก็แจ้งไปแล้วกันนะเวลาผมมีพูดอะไรมาท่านก็แจ้งไปแล้วกันนะคือคือแจ้งไปอย่าไปกังวลเรื่องอื่นอะไรที่มันเด้งขึ้นไปท่านท่านไม่สนใจท่านก็แจ้งไปอย่างเดียวก็พอหรือท่านอยากจะสนับสนุนช่องรายการท่านก็สนับสนุนไปไม่ว่ากันอันนี้ก็จัดไปตามนั้นแล้วกันเนาะก็ว่าไปตามนี้แหละครับอ้าวก็ถือว่าทุกคนก็อยากมีโชคมีลาภกันทั้งนั้นแหละแต่การที่จะมีโชคมีลาภได้เราต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเราเองด้วยโชคลาภคือโอกาสนะครับโชคลาภคือโอกาสโอกาสในบางทีเราก็ต้องสร้างเองหรือมันมาเองก็ได้นะโอกาสอะนะแต่ว่าจริงๆแล้วโอกาสถ้าดีที่สุดคือเราสร้างเองนะมาก็ได้มาก็ได้มาท่านต้องรอแต่ถ้าท่านสร้างเองท่านไม่ต้องรอโอกาสที่ท่านสร้างเองไม่ต้องรอใช่ไหมอันนี้สำคัญนะเอาโอกาสคืออย่างว่าเรามีลูกมีหลานนะฝึกฝนให้เขาเรียนดีดิเรียนดีเรียนเก่งได้เกียรตินิยมกิจกรรมดีกิจกรรมเด่นเป็นคนที่โดดเด่นมากเนี่ยท่านไม่เลยโอกาสวิ่งมาหาท่านเองอันนี้คือท่านเก่งจริงเนี่ยโอกาสท่านมาหาท่านเองแต่ถ้าเกิดท่านไม่มีเรื่องพวกนี้เลยอ่าเรียนก็ไม่ดีหัวสมองก็ไม่ดีอันนี้ท่านท่านต้องหาโอกาสให้ตัวเองหายังไงก็แสวงหาความรู้ที่มันนอกเหนือจากที่ทำที่ทำให้ท่านถนัดอะความรู้ที่ท่านถนัดก็ต้องแสวงหาความรู้เพื่อสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะเพราะฉะนั้นโอกาสมันสร้างได้กลับมาเองนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีอะไรเราก็สร้างโอกาสตัวเราเองดีๆแน่ๆเลยคือสร้างโอกาสให้กับตัวเราเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ว่ามั่นคงและก็นิ่งมาและก็แน่นอนที่สุดรอนี่ยังว่าจะมาหรือไม่มานะเขาเปิดโอกาสให้เราหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้ารอถ้าเราไม่รอนี่เราลุยเลยก็เราสร้างโอกาสให้ตัวเราเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะอ่ะข้างในท่านเป็นยังไงข้างนอกท่านเป็นยังไงขอให้จิตใจเราดีงามตลอดไปแล้วก็คิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงนะชีวิตก็จะมีแต่ความสุขสดใส นะฟังคิดติดตามพยายามทำความเข้าใจและไปถึงที่สุด ศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกะให้เป็นมันเห็นความสำเร็จนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเชื่อมั่นศรัทธาเชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กาลาเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รีรอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงวันจันทร์ที่เก้าท่านสามารถที่เข้าไปสัมมนาออนไลน์กับเราได้สัมจองรับสิทธิ์ไปได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปรับเพียงสามสิบหกท่านนะก็ศูนย์หกสี่ สองหกแปด แปดหนึ่งศูนย์ add ไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดนะครับติดตามแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์ไปด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่คอมเมนต์ขอบพระคุณที่ต้องที่กดไลค์ให้ขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยติดตามขอบพระคุณทุกท่านที่แชร์ให้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ เงินล้านเงินล้านเงินล้าน